กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุผู้สู่คนเนาะบ่ว่าทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยเนาะก็สิได้มาซื้อตะนางเนาะก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นของไผเนาะก็ยังบ่ทันได้บอกเนาะว่าอ่าครอบครัวท่านใดสิเป็นผู้โชคดีเนาะโดยมีซื้อตะนางแล้วก็ซื้อเหล็กเฮ็ดประตูเนาะโดยไปลุ้นนำกันเลยเด้อตอนนี้เราก็มาอยู่ ฮอดห้านแล้วเนาะโดยอ่าเพิ่นกำลังงาน
นี่ก็มาเบิ่ง
นี่เนาะอ่าสูงเกือบสูงกว่าบาทจะมั่มเนาะเมตรแปดสิบเนาะอันนี้ก็ราคาเนาะมันจะมีนี่เนาะตามนี้เลยเนาะหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบกะสี่แสนสิบพันเนาะโดยตอนนี้เราก็มาเบิ่งเล็กเนาะนี่เนาะเล็กเออมันมาเล็กสามคูณสามเนาะเขาก็สิได้เอาสามเส้นเนาะแล้วก็ราคาก็แสนสี่สิบพันเนาะแล้วก็สามคูณหกปกติมันมันก็อยากน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะเขาก็สิพยายามมาเฮ็ดให้มันแข็งเนาะบ่เป็นหยังปกติมันต้องได้ใส่เนาะเอาสิเฮ็ดโครงมันตอนนี้ก็เอาสามเส้นเนาะเล็กสามคูณหกก็เท่าไหร่วะ
ข้อยยังบ่ทันสบายดีเจ้าซ้ำ <laughs> เจ้าสบายดีข้อยก่อนรู้จักความอีหลีน้องก็ได้ <laughs>
อันนี้เนาะเขาก็จะเอาสามสามเส้นเลขสามคูณหกเนาะแต่จะที่ให้อ่าทางห้างเพิ่นเขียนบิลให้เลยเนาะแล้วก็เอาเลขสามคูณสามกับสามเส้นแล้วก็เลขสามคูณหกสามเส้นแล้วก็ตะนางเนาะเก้าข้อ
แต่ว่า แต่แต่
แล้วก็หูอ่าเขาเอิ้นน่ะ
งวงช้าง
หูสร้างเนาะภาษาลาวเขาเอิ้นหูสร้างภาษาไทยก็หูช้างอืมแบบนี้กัน
อืมช้าง
แล้วกันอ่าโอเคเนาะเขาก็สิให้ทางห้างเพิ่น
อัน ให้เพิ่นเขียนบิลให้เนาะแต่แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นยัง
เขียนบิลให้เนาะ ค่าเนาะกะชีแรงๆ
พักเที่ยงกินข้าว
พักเที่ยงกินข้าวแล้วเพิ่นจะไปส่งให้เนาะ
เพิ่นจะไปส่งให้
กะสิเขียนให้
ทีหลัง เราก็สิจ่ายเงินก่อนแล้วก็ให้เพิ่นไล่บิลให้
ให้เพิ่นมาไล่บิลเลยเนาะ มามาเบิ่งกันเลยโอ้อันนี้สาวหลานใหญ่ก็อยากได้บ่
อยากได้อยู่เราบ่มีท่อน้ำอยากได้ท่อน้ำก็บ่มี
เออบินเนาะอ๋อนี่นี่เนาะนี่นี่นี่เพิ่นจะเขียนเป็นรายการให้เลยเนาะเล็กสามคูณหกสามเส้นแสนเจ็ดสิบพันเนาะคูณสาม
เส้นหนึ่ง
อ่าการเล็กสามคูณสามแสนสี่สิบพันเนาะแล้วก็คูณสามแล้วก็หูสร้างสองสองคู่เนาะหนึ่งคู่เนาะสองคู่
สองคู่
แล้วก็ตาข่ายสูงเมตรแปดสิบเก้าก้อเนาะเก้าหมัดเนาะแล้วก็ค่าส่งเนาะโดยมาเอา
เก้ากอ จับสะดวง
รวม รวมเป็นเงินกะ
สี่ล้าน
เท่าใดสาวดวงแน่มึงเนาะ
สี่ล้าน
สี่ล้านแปดแสน
เท่าสี่
เก้าสี่พัน
สี่พันเนาะเฮาก็สิได้จ่ายเงินเพิ่นเลยเนาะ
โดย
หลังจากเพิ่นพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็สิได้ไปส่งบ่าวจะม่ำอยู่บ้านเนาะโอเคเนาะเฮาก็สิได้จ่ายเงินให้
โดย
หนึ่งสอง
อ้ายเพิ่นเนาะ
ผากผากเบอร์ไว้เลยแล้วฮู้เพื่อนเจ้าบ่
เออฮู้ฮู้เราไปส่งให้เรื่อยๆ
โอ้โดยโดย
แล้วมามันหนามาพี่
ตอบแสงเนาะพี่น้อง
สี่ล้านแปดแสนสี่พัน
สองสามสี่
ถ้าสี่พันนี่บ่ไหลก็ได้บ่ <laughs> รู้ใส่ได้บ่
<laughs>
เออโอเคโอเคเนาะ
อะไรก็
แล้วก็ลืมบวกค่าส่งเนาะอีกแสนห้าสิบพันกี่
โดยโดย
แปดแสนเก้าสี่พันสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแสน
ใบบินเขาตัวหลังบ่ไหว
เก้าสี่พันก็เทิง
ตัวทางในเนาะ ตัวทางตัวใดก็ได้เนาะ
ฮะ
สะดวกมาใกล้ๆนี่
สี่ล้านแปดแสนสี่พันเนาะค่าส่งแสนห้า
เนาะรวมทั้งค่าส่งเลยเนาะ โดยพอช่วงนี้ก็อิหยังก็แพงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เงินอยู่ประเทศบ้านเฮาก็มันขึ้นๆลงๆเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะก็มาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีในตาหน่างอ้อมหัวเนาะและก็
แม่น โดย
ได้ประตูหัวงามๆบ่าวจะม่ำจะเฮ็ดให้เนาะโดยโอเคเนาะอ่ะสะดวกเก็บไว้เนาะ
อ่า
เรื่อยๆก็เก็บไว้
แปดแสนเก้าสี่พัน
เบอร์โทรตามนี้เลยบ่หรือว่าจังไดเขียนเบอร์โทรใส่บิลเลย ทางห้างเพิ่นไล่ให้เนาะเพราะว่าตาหน่างเพิ่นนั่นไปส่งแล้วเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่าเครื่องยังบ่พอเนาะเหล็กสากเหล็กหยังเพราะว่าฝนก็ตกแหน่วานนี้เพิ่นก็ค่ำแหน่เนาะก็เลยบ่จะมามาซื้อใหม่เนาะโดยตอนนี้ก็รวมทั้งเบิดหั้นเท่าใดก็
เจ็ดแสนสามสิบ
อ่ามีหยังหลายรายการมีเส้นตัวเวเนาะ
แล้วก็เวสอง
เวสี่เหล็กรางมันเนาะเวสี่แล้วก็หมากล้อหนึ่งคู่เนาะแม่นบ่แล้วก็อัน
เวสี่ แม่น รอประคองหนึ่งคู่
ล้อประคองหนึ่งคู่แล้วก็ธูปจอดเนาะ
ถูกจอดแล้วก็ใบตัด
อืมแล้วก็ใบตัดเนาะโดยท่านนางเพิ่นก็มาส่งแล้วเนาะตอนนี้เฮาก็
ไปไป
มื้อนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะป้าอุบล
โดย มันเป็นวันศีลดับ
แม่นเขาเอิ้นวันพระเนาะ
แม่น
มื้อกำเนาะคันอีสานเขาเอิ้น
แม่น
คันมื้อกำนี่เฮ็ดหยังบ่ได้สีข้าวสีน้ำก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดหยังทั้งนั้นนะมื้อนี้
อยู่มื้อนี้ค่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืมอยู่พักผ่อนเนาะ
พักผ่อนมื้ออื่นยังเฮ็ด
เจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ป้าอุบล
กินแล้วกินแกงขี้เหล็ก
อืม แกงขี้เหล็ก อืม มื้อวานนี่เมื่อข้ามาบ่าวจะม่ำกับสาลาใหญ่ก็ต้มขี้เหล็กไว้เนาะ พุ่นแหล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหล้วคันคันนั้นได้ไปแหย่ไข่มดแดงเนาะแถวอันดินป้าอุบลบ่ก็มาใส่อ้อมขี้เหล็ก
ก็พอดีแล้วไปเห็นหัวก็ไปแหย่
แม่นแหล้ว
ปากแถวอันหัวเฮือนน้องทง
อืมแม่นแม่นคือสิมีอยู่ทางนั้นกับทางหน้าเรือนพ่อเฒ่าบ่าวจะม่ำเนาะบ่าวจะม่ำก็ลงไปเบิ่งว่าหม้องอันสิเฮ็ดร้านตัดผมเนาะสิเปิดร้านอยู่ลุ่มพู้นล่ะเฮ็ดหม้องอันดินพ่อเฒ่าเพราะว่านักเรียนเขามาทางนั้นหลายทางนี้มันมีขี้ฝุ่นหลายคนเลยบ่รู้เนาะ
แม่น
เราก็เลยเข้าไปอยู่ทางนั้นสิไปปลูก
ไปอยู่ทางทาง
แม่นไปปลูกตูบอยู่แล้วก็พอได้ตัดหั้นนะมื้อใดบ่ได้ไปไสเนาะก็ได้พอได้ตัด
คอนเกต กับกับพอดีเหมาะเราได้ทางนั้นนะมันนักเรียนเขา
แม่น มันเป็นทางผ่านเลยทางนั้น
เขาใกล้เข้าใกล้ออกโรงเรียนหั่น
แม่น
พอดีนักเรียนเขาเจ้าก็บางเทื่อเขาเจ้าก็ฉวยโอกาสออกมาตัดก็มี
แม่นแหละพอได้เนาะบ่เอาแพงหัวหนึ่งสิบห้าพันก็ได้สิบห้าพันหมดเทิงเด็กน้อยผู้ใหญ่หั้นนะ
แม่น
เราก็คิดใส่ว่าเขาเพิ่นมาร่ำมาเรียนเงินคำเขาก็บ่หลายเนาะแล้วก็
แม่นบ้านนอกบ้านนาเนาะผัดแถมอันเช่าห้องพักอีกห้องเช่า
แม่น แม่น เป็นจั่งใดความรู้สึกป้าอุบล
ก็ดีใจแล้วได้อันตะข่ายสิใส่หัว
<laughs> เออ โดย
มันก็มั่นคงใส่อันนี้นั่นก็ไคกว่าเราใส่ไม้
อืม โดยบัดลักหัวบัดประตูเราแหละมันสูงสองเมตรเนาะมันก็ต้องได้ซื้อต่างหากแหละ
อันใด
ตะหน่าง
ก็พอดีแหล้วเอาอันนี้ใส่ก็พอดี
อืมพอดีบ่
พอดี พอดีมันก็มันก็สิบ่
โอ้ได้ได้อืม
ต่ำหลายแม่น
ก็สิแทกเอาตัวนี้
ก็ให้หลักหัวหั้นสูงกว่าอันตะข่าย
แม่น แม่นแม่น
มันก็พอดีงาม
อืมสองเมตรกับเมตรแปดสิบเนาะต่างกันซาวเซนก็โอเคแล้วเนาะ
แม่น แม่น
ก็สิแทกใส่เลยกับประตูเลยเนาะพอเหล็กอิหยังมาหมดนะมาพร้อมกับอันตะหน่างตะข่ายเลยเนาะมีแต่ว่าก็สิลงมือมื้ออื่นเนาะ
โดย
บางเทื่อก็ผู้ใดพักผ่อนจักหน่อยเพราะเราบ่ได้ขึ้นสูงเราเฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเป็นวันพักอะแต่ว่าต่างเราก็อยากพักผ่อนแหน่หั้นนะ
โดย
มื้ออื่นเราจึงได้ไปอ้อมรั้วให้ป้าเพิ่นก่อนเนาะหลังจากอ้อมรั้วแล้วแล้วก็เพิ่นมาส่งเสาแล้วเราก็สิได้ตั้งเสาอั่นตอม่อสองเสาหั้นแล้วก็สิให้เจ้าขุดร่องไว้ให้
โดย
อืมเราก็สิจอดเหล็กประมาณมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งน่าจะแล้วพ่อแม่พี่น้องประตูรั้ว มื้อหนึ่งมื้อครึ่ง บ่ได้ออกไปแล้วเนาะมื้อนี้อยู่ดินใหม่บ่ได้ออกไปจอบบ่
บ่ได้ไปแหล้ว ไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็บ่ได้ไปแหล้วก็บ่ได้บ่ได้มีเวียกเฮ็ดนะ
อ๋อ โดย กองพื้นก็บ่ได้เนาะมีแต่พักผ่อนนะ ป้าอุบลคือเสียงแหบ <laughs>
บ่สบายหวัด
อืมเป็นหวัด ฝนก็ตกอีกมื้อเช้าเนาะ
โดย
อากาศเปลี่ยนอีกได้พ่อแม่พี่น้อง
เป็นร้อนร้อนหนาวๆอีกแล้วบัดนี้ค่ะ คันนั้นฝนก็ตกแล้วก็ได้
<laughs> โดย ฮะมาฮอดนี้เราก็อยากให้ป้าอุบลเนาะขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซีแล้วก็ทีมงานฝั่งไทยทุกคนเนาะที่ได้ซื้อตาหน่างแล้วก็ซื้อเหล็กมาให้บ่าวจ้ำม้ำเฮ็ดประตูให้ป้าอุบลเพิ่นเนาะโดยฝากให้ป้าอุบลเพิ่นขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะโดย
ขอขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซีทีมงานฝั่งไทยทุกคนเด้อกับบ่าวจ้ำม้ำให้อยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่นี้ต่อไปก็ได้
โดย โดย
ให้ลูกมาส่ำใดขอให้คืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดยสา
เฮ็ด การเฮ็ดงานธุรกิจอันใดก็ขอให้ราบรื่นขึ้นไปมื้อหน้าเด้อ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน บ่าวจ้ำม้ำผู้เป็นสะพานบุญก็ขอให้รุ่งเรือง ให้มีชื่อมีเสียง
โดย โดย
คือหมู่ตั้ง YouTube ก็ได้ ให้มีผู้ติดตามหลายๆเด้
โดย สาธุเด้อ
อ แต่นี้ต่อไปก็ได้สาธุ
สาธุ โดย บ่าวจ้ำม้ำก็ ขอขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซีแล้วก็ทีมงานฝั่งไทยทุกคนเนาะที่ให้บ่าวจ้ำม้ำเป็นสะพานบุญแล้วก็น้องดวงสาวหลาใหญ่เนาะขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้บ่ให้มีเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะโดยทำมาค้าขายซื้อง่ายขายง่ายเนาะไปเฮ็ดธุรกิจอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะโดย มาฮอดนี่ก็บ่าวจ้ำม้ำก็สิขอ อ่าโตลาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดประตูรั้วก่อนเนาะโดยฝากเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ไปไสมาไสก็แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะโดยอย่าลืมเนาะอีกเทื่อนึงฝากติดตามบ่าวจ้ำม้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอุบลและบ่าวจ้ำม้ำเนาะและก็น้องดวงโดยสาวหลาใหญ่พร้อม โดยเจอกันคลิปหน้าสบายดีเด้อป้าอุบล
สบายด
สบายดีี